รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สปรินต์25 เมตรเชิญเลยค่ะ ได้อะไรมีคนถามว่าทำเพื่ออะไร ทุกอย่างเนี่ยเราทุ่มเทให้หมดผลักดันให้เขายืนอยู่ในจุดความภาคภูมิใจของเขาได้ คนอื่นเขามีความสุขคนอื่นเขาเก่งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราดีใจละ Take your mark. Go! ขึ้นได้เลย25 เมตร ตัวเองเนี่ยเริ่มมาหัดว่ายน้ำตอนอยู่ป.7 2511 นะคะประมาณ 12 ขวบอีก 7 เดือนก็ไปติดกีฬาเขตในนามของตัวแทนจังหวัดกรุงเทพมหานครติด4เกม ซึ่งเมื่อสมัยก่อนเรียกว่าเซียบเกมที่พม่าก็ได้เหรียญทองแดงมาก็ความสำเร็จที่สุดก็คือการแข่งขันติดเอเชียนเกม และได้อันดับว่ายทีมได้อันดับที่ 5 ที่ 6 ซึ่งเราไปเจอญี่ปุ่นเจอสิงคโปร์เจอโอ้โหเจอหนักๆทั้งนั้นแหละแล้วเราก็ยังเป็นเด็กหญิงอยู่อ่ะ คือชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นน้องคนเล็กแล้วก็พี่เขาอยากให้เดินมาไหนเขาก็บังคับนิติกับวิศวะพี่ก็บอกไม่ให้เรียน พ่ออยากให้เป็นพยาบาลเข้าพยาบาลที่วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณปัจจุบันนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ แต่งงานแล้วก็มาเข้าศูนย์อนามัยตอนที่เราอยู่ศูนย์อนามัยเราอายุ30 กว่าเขามีการแข่งขันอย่างเงี้ยแล้วมีว่ายน้ำเขาก็มาชวนมาว่ายน้ำเราก็เลยมาว่ายพอมาว่าย เราเกือบตาย หลังจากนั้นเราก็บอกแต่ละคนประสบการณ์นี้เรากลัวมาก เราก็เลยเริ่มฝึกเขา
การที่ผู้สูงอายุจะออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการเตรียมตัว วิธีการเตรียมตัวรวมถึงการดูแลป้องกันตัวเองยังไงบ้าง
โดยมากเนี่ยค่ะถ้าเผื่อว่าผู้สูงอายุรายนั้นๆเนี่ย ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยค่ะไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรแต่ว่าแล้วก็ไม่เคยออกกำลังด้วยในเช่นเดียวกันเนี่ยวันนี้จะไปออกกำลังเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่าอาจจะต้อง
ครับ อืม ฮะอะฮะ
มาตรวจสุขภาพกันก่อนให้แน่ใจว่าร่างกายของเราแข็งแรง
ครับ อืม
พร้อมออกกำลังกายค่ะแล้วก็ถ้าเราไม่ได้มีข้อห้าม ในการออกกำลังกายแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเริ่มจากการออกกำลังกายแบบเบาๆก่อน
อืมครับ
แล้วก็ค่อยๆฝึกให้ดีขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างของข้อห้ามในการออกกำลังกายบางอย่างนะคะเช่น
อืม ครับ
ถ้าเรามีโรคหัวใจและเรายังคุมไม่ได้ดีค่ะเรามียาบางตัวทานที่อาจจะทำให้เราเลือดออกง่ายหรือหยุดยากมันกีฬาที่เป็นการปะทะอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังพอเป็นผู้สูงวัยปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะต้องเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีอีก
อืมครับ
2-3 เรื่องในการออกกำลังกายอันแรกนี่ก็คือเรื่องของการยืดเหยียด ค่ะการยืดเหยียด
ยืดเหยียดอืมครับ
ใช้ก็คือการ warm up กับ cool down อันนี้จะจำเป็นมาก
ครับ
อันถัดไปอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการ เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ
อืม
เพราะโดยปกติเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อเราเนี่ยจะเล็กลงนะคะจะเล็กลงถ้าเราไม่ได้ฝึกเพราะฉะนั้นนอกจากเราออกให้เหนื่อยแล้วเนี่ยเรายังต้องฝึก
ครับ อืม
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อให้มวลกล้ามเนื้อืเนี่ยมันแข็งแรงเท่าๆเดิมหรือลดลงช้าที่สุด
อ ม ครับคราวนี้โฟกัสมาที่การว่ายน้ำ
ค่ะ
อาจารย์พีชครับการว่ายน้ำเนี่ยเราทราบกันดีว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเลยอย่างหนึ่งแล้วกับผู้สูงวัยนี่เหมาะสมกับการว่ายน้ำไหมครับ
เหมาะนะคะอันที่การว่ายน้ำให้ประโยชน์กับผู้สูงวัยแน่ๆเนี่ยก็คือมันเหนื่อย เพราะฉะนั้นพอเหนื่อยปุ๊บหัวใจกับปอดเนี่ยได้ออกกำลังได้ฝึกแน่ๆค่ะ
อืม
ข้อดีของการว่ายน้ำอีกอันนึงที่เราจะแนะนำถ้าเขาสามารถที่จะมีสระว่ายน้ำไปว่ายได้เนี่ยก็คือตัวน้ำเนี่ย มันจะช่วยพยุงน้ำหนักตัวเราไว้บางส่วน
อืมอะฮะ
เพราะฉะนั้นแรงกระแทกกับข้อเข่าข้อสะโพกจะน้อยลง
อืม
เมื่อเทียบกับการวิ่งบนบกข้อต่อต่างๆเนี่ยก็จะบาดเจ็บน้อยลง
อืม
ตัวเองเริ่มมาว่ายแล้วก็รู้จักนักกีฬาแล้วบอกเอาไหมเดี๋ยวเรามาฝึกกันดีกว่าเพราะเรารู้ว่าการฝึกว่ายน้ำถ้าเรา เกือบตายในสระ นี่คือการที่เราไม่ซ้อมเราก็เลยระดมนักกีฬามาหมดเลยก็เป็นพวกวงการนักกีฬาค่ะเราไม่จำกัดสโมสรอ่ะมาอยากว่ายว่ายมาเลยลงได้เลย ท่านจิตติเศรษฐบุตรนะคะอายุ90 ปี นะคะเจ้าของสถิติประเทศไทยทุกรายการนะกำลังฝึกว่ายผีเสื้อ100 เมตรซึ่งศักยภาพของท่านเนี่ยว่ายได้แล้ว ซึ่งเราจะส่งไปแข่งระดับโลกก็คาดว่าน่าจะติด1 ใน 2ของโลก เป็นนักว่ายน้ำของสโมสรจุฬาลงกรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นทีมของกรุงเทพมหานครด้วยคนนี้เก่งค่ะเป็นเจ้าของสถิติประเทศไทยเยอะมาก สมมติว่ามีคนสนใจมาปุ๊บเราบอกให้เขาว่ายก่อน พอเขาว่ายได้ถึง25เมตรเนี่ยเราพอใจแล้วแต่ถ้าว่าย25เมตรได้เรื่องการถูกหลักเนี่ยไม่กลัวละเราแก้สโตรกได้แก้ท่าได้ข้อที่2เราตรวจดูชีพจรเขาแล้วก็ถามว่าเขามีโรคอะไรประจำตัวอันนี้เราถามแน่นอนและการที่ต้องมาใหม่ๆเนี่ยเราจะให้เขาใกล้ชิดกับเรา ดีค่ะ
โค้ชจะค่อนข้างโหดแต่ทำให้เรามีการพัฒนาดีขึ้น รู้ตัวว่าตัวเองพัฒนาการว่ายน้ำได้ดีขึ้นในเวลาที่ค่อนข้างเร็ว มันเสริมครับมันทำให้สุขภาพแข็งแรงเราดีขึ้น มันทำให้พี่กลับไปเล่นจักรยานเล่นวิ่ง ทำให้ร่างกายเราอึดขึ้นอีก
เมื่อก่อนอ้วนนะคะ แต่ตอนนี้ใส่เสื้อผ้าไซส์ S หมดเลย <laughs> ดีดีค่ะ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัว
เขามีเทคนิคการสอนที่ดีขึ้นคือเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ว่ายน้ำนี่มันได้ทุกส่วน แล้วก็ คนที่ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นประสบอุบัติเหตุหรือใส่เหล็กอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะไปกระแทกบนถนนหรือลู่วิ่งได้ถนัดเราก็มาเคลื่อนไหวในน้ำ
ถ้าเราจะแข่ง 50 เมตร เพื่อแข่งทีมผลัดเนี่ย มันจะฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง สามารถว่ายได้ระยะความเร็วขึ้น มันจะได้มีไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้นเราจะให้ว่ายอย่างเนี้ย 25 เมตรเนี่ยประมาณอย่างน้อยก็ 5 ครั้ง และ 15 เมตรอีก 5 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนไปแต่ละท่าด้วยนะคะ โอเค พาราชูทก็เรียกว่าเป็นร่ม แต่ว่าเราใช้กับในน้ำเพื่อให้เกิดแรงดึง จะได้มีกำลังขากำลังแขนอย่างท่านทูตขาท่านไม่แข็งแรงเมื่อปีที่แล้วท่านยังใช้ไม้เท้าเดินยังไม่แข็งแรงพอเราฝึกด้วยพาราชูทเนี่ยขาท่านแข็งแรงขึ้น ปกติฉันใช้2อันเกรงใจ
กลัวผมจะไม่สนุก
ไม่เก่งมากค่ะคนนี้ไหว้ผีเสื้อหนึ่งอ่ะให้อันเดียว
ให้สองอันนะจ๊ะ ถ้ามันอันเดียวนี่
ให้อันเดียวเนื่องจากว่า เดี๋ยวเขาจะว่าโหดร้ายเกินไป <laughs> ต้องถามเขาเดี๋ยวเขาว่าโหดร้าย
สองอันเท่ากันจ้ะ
นี่บอกเองนะคะเพราะว่าเขาสนุกขึ้นโอเค2ก็2เดี๋ยวท่านไหว้กรรเชียงโชว์
พอต่อรอง
อย่างซันเนี่ยเขาจะมีโรคประจำตัวคือภูมิแพ้เขาหืดหอบด้วยแล้วก็จะจับชีพจรเขา ถ้าเราเช็คแล้วชีพจรผิดปกติเราให้พักพวกเราก็มีความรู้เรื่องปั๊มเรื่องช่วยเหลืออะไรพวกนี้แล้วเราก็ มีเจ้าหน้าที่ตรงนี้มีรถโรงพยาบาลรถของพยาบาลเขาตั้งรอไว้อยู่แล้วค่ะสำรองไว้เลยแล้วก็มีห้องของเขาโดยเฉพาะ
อาจารย์พิชอยากจะแนะนำยังไงครับในการที่เราออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำในผู้สูงวัย
ถ้ายังไม่เคยออกเลยคือว่ายไม่เป็นเลยเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจจะต้องมาเริ่มฝึกทรงตัวฝึกลอยตัวให้ได้ก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อย step ถัดไปไปฝึกท่าต่างๆฝึกท่าต่างๆเสร็จแล้วเราก็ค่อยว่ายเก็บระยะแบบนี้ค่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คืออย่าลืม warm up ก่อน
อืมอันนี้สำคัญมาก
แล้วก็หลังเสร็จแล้วต้อง cool down ด้วย
ครับ
ค่ะรวมไปถึง เทคนิคในการหายใจ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะระมัดระวังในผู้สูงวัยเพราะว่า
ครับ
ถ้าการหายใจเนี่ยมันไม่ต่อ มันผิดจังหวะเดี๋ยวเขาสำลักน้ำซึ่งถ้าเขาสำลักน้ำเนี่ย
อืม อืม
ผู้สูงวัยเนี่ยภูมิต้านทานก็โดยอายุเองก็จะไม่แข็งแกร่งเท่าวัยผู้ใหญ่อยู่แล้วมันถ้าเผื่อแบบสำลักน้ำเข้าไปอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิด
ครับ
ผลเสียตามมาได้ ค่ะเช่นปอดอักเสบติดเชื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมครับ
ก็ดูสุขภาพตัวเองโดยรวมด้วยว่าโรคต่างๆคุมได้ดี รวมไปถึง เนื่องจาก มันเป็นสถานที่ที่ใช้ร่วมกันอาจจะมีคนเยอะเนี่ยมันผู้สูงวัยเองก็ต้องได้รับภูมิคุ้มกันป้องกันโรคหลายๆโรคด้วยเช่นเดียวกันก็คือเตรียมความพร้อมก่อนแล้วก็ค่อยมาเริ่มฝึก
ครับ อืม ครับ อืม อาจารย์จะเน้นมากเลยในเรื่องของหัวใจและกล้ามเนื้อ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการว่ายน้ำ
ค่ะ
อาทิตย์มีอะไรอยากจะเน้นตรงจุดนี้อีกด้วยไหมครับทั้งเรื่องของหัวใจของผู้สูงอายุและกล้ามเนื้อถ้าเกิดว่าจะมีการว่ายน้ำเกิดขึ้น
คือถ้าเราจะเริ่มเนี่ย ข้อสำคัญคือการเริ่มนั้นต้องไม่ทำให้เราบาดเจ็บ
อืม
ค่ะพี่บอยเพราะว่า
อืมครับ
บางทีแบบ สมมุติว่าเรามีโรคหัวใจอยู่โรคหัวใจเรา control ไม่ดียังคุมไม่ได้
ครับ
เราฝืนไปออกกำลังหนักๆอย่างเงี้ยหัวใจเราก็อาจจะโหลดเกินไป
อืม
หรือเรามีปัญหาเรื่องข้อต่อเอ็นต่างๆอยู่แล้วแล้วเราไปโหมเพื่อให้ออกกำลังเพื่อให้ได้เวลาอย่างที่เราต้องการอย่างเงี้ย
อาครับ
อันนี้มันก็จะเกิดการบาดเจ็บ
อืมบางทีอยากทำสถิติให้ชนะตัวเองอืมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปพี่ใช้คำนี้ว่าจริงๆแล้วฝึกได้
อืม
ช่วงบ่ายก็จะมาดูนักกีฬาที่ไม่สามารถไปประชานิเวศได้แล้วก็นัดให้เขามาซ้อมที่นี่เป็นคอนโดที่ตัวเองซื้อไว้2ห้องเพื่อจะว่ายน้ำโดยเฉพาะห้องนี้ก็เด็ก2คน แล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ 5-6 คนเราก็จะสอนให้ฟรี มาหัดว่ายสอนให้ฟรีแล้วเขาพัฒนาที่เขาจะไป แข่งได้เราก็ส่งเสริมให้เขาไปได้ แตกต่างมากคือพวกนี้นักกีฬาเขาแกร่งแล้ว แล้วเราฝึกขั้น advance ไปแล้วไงแต่ที่นี่ถ้าใครนั้นเราก็ basic ง่าย อย่างเขาจะไปสอบโรงเรียนเตรียมอุดมนายร้อยตำรวจ เราสอนให้เขาฟรี ค่อย step เป็นช้าๆ ต้องช้าๆ แล้วมีเด็กเล็ก ๆ มาแล้วก็สอนให้
กายดี หัวใจดี สูงวัยก็แค่ตัวเลขนั่นแหละนา
จากการที่ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะว่ายเพื่อสุขภาพ แต่นี้เราก็บอกว่า เราจะปั้นให้คุณก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง คุณจะร่วมมือกับเราไหม เราต้องถามก่อน เพราะเราต้องแต่เราก็ต้องดูศักยภาพของแต่ละคน ถ้าคนไหนไปได้เราก็ต้องฝึก
สุขภาพดีสำคัญกว่า
รางวัลที่ผ่านมาที่ชนะมา
โค้ช
ตอนนั้นอยู่ทีมสโมสรจุฬาเราก็จะทำทีมของเราเนี่ยซ้อมกัน ตัวเองก็จะได้ลงทั้งหมด 12 รายการก็ได้ 12 เหรียญทอง
จิตอาสา นักกีฬาว่ายน้ำทุกวัย โคชแจ๋มเอ้าโคชแจ๋มโคชแจ๋มเขาเจ๋งจริงๆ โคชแจ๋ม โคชแจ๋ม
สำหรับวันนี้จะเป็นการแข่งขันรายการ Thailand Master Swimming Championship นะคะสระสั้นคือสระ25 เมตรนะคะ เป็นการแข่งขันรูปแบบ ก็ ทดสอบความสามารถของแต่ละคน แล้วก็ว่ายแค่สระ25 เมตร ปกติมันจะมีสระ50 เมตร จะมีฟรีสไตล์25 เมตร กบ 25 เมตร กรรเชียง 25 เมตร ผีเสื้อ 25 เมตร ทั้ง 4 ท่า แล้วก็ว่าย50 ก็ต้องว่ายไปกลับอย่างเงี้ยค่ะเราส่งนักกีฬาเข้าทุกรายการค่ะ74 ท่านก็ป่วยกันเยอะ ไม่ได้มาประมาณ 12 ราย
ประชานิเวศสวิมมิ่ง ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาที่ได้สร้างสถิติใหม่ของการแข่งขัน Master Championship
ความรู้สึกก็ดีใจที่ว่า อยู่จนแก่ยังสามารถมาร่วมงานกับเขาได้ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ
รุ่นอายุ 90 กว่าจ้ะ เป็นท่าฟรีสไตล์ครับ ก็ที่หนึ่งครับ ก็โอเคจ้ะที่ไม่ตายจ้ะ
วันนี้ลงฟรี 100 เมตร ได้เหรียญทองไปแล้วครับ เราภูมิใจเพราะว่าที่จริงเรา 4 คนนี้เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วครับนี่ต้องขอบคุณคนนี้ คนนี้ก็เป็นคนที่ตัวตั้งตัวตีในการทำงานของพวกเราให้สำเร็จ
เนี่ยเราฝึกเข้ามาเนี่ย โดนลากพาราชูต4อัน แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเราแค่ 60 วัน แล้วเราก็ฝึกกับเขาเขาได้ที่ 1 ก็รู้สึกดีใจกับเขาด้วยค่ะที่เขาประสบความสำเร็จ
สิ่งที่โคชแจ๋มได้ทำเนี่ยพานักกีฬาผู้สูงอายุไปแข่งขันในรายการที่มันมีการชิงต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าการได้เหรียญหรือความชนะอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญนักหรอกแต่มันเป็นเรื่องของการที่ทำให้ผู้สูงอายุเหล่านี้เขารู้สึกว่ามีคุณค่าและมีเป้าหมาย
มันใช้ใจมากนะพี่บอยเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่คุณได้ลงไปแข่งในการแข่งขันนั้นเนี่ยต่อให้คุณชนะหรือไม่ชนะคุณชนะแน่ๆคุณชนะใจตัวเอง
ครับ โอ้โฮสวยงามมากๆคำนี้
ใช่
มันก็เลยข้ามมาต่อเนื่องกับคำว่าการที่ทำให้ผู้สูงวัยนั้นมีคุณค่า
ใช่ค่ะ
ในตัวเองอาจารย์พิชครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เมื่อเราออกกำลังร่างกายเนี่ย ตัวร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเราทำอะไรได้ด้วยตัวเองมากขึ้นเช่นแต่เดิมเรา
ครับ
เราเดินไปไม่ได้เราเหนื่อยตอนนี้หัวใจปอดเราแข็งแรงขึ้นเราเดินไปตลาดได้แค่เนี้ยมันก็รู้สึกดีกับตัวเราเองสิ่งที่บั่นทอนกำลังใจในผู้สูงวัย
อืม
ที่แบบ ติดบ้านหรือติดเตียงอย่างเงี้ยค่ะติดรถเข็นอย่างเงี้ย
อืมครับ
มากๆเลยก็คือการที่เราต้องพึ่งคนอื่น
อืม
เราจะเข้าห้องน้ำต้องเรียกเขาเราจะกินข้าวต้องบอกเขาว่าเราจะกินอะไรมันบั่นทอนความมั่นใจ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งเขาเคยทำไม่ได้มาก่อนวันนี้เขาเป็นนักกีฬาเนี่ยโอ้โฮ มันกำลังใจมันมาเยอะมากค่ะพี่บอย
อื ในการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองในผู้สูงวัยผมว่ามีหลายอย่างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นของการทำกิจกรรมส่วนตัว
ค่ะ
การเล่นกีฬาอย่างที่โคชแจ๋มได้ทำหรือว่าการทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายที่เหมาะสมกับตัวผู้สูงวัยเอง
ใช่ค่ะ พี่เชื่อเสมอค่ะพี่บอยว่าผู้สูงวัยทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะฉะนั้นหา
ครับ
มองตัวเองหาข้อดีคิดบวก
ครับ
ค่ะแล้วก็คุณทำอะไรก็ได้ค่ะจริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องว่ายน้ำค่ะหรือทำกิจกรรมที่แบบต้องมีการแข่งขันก็ได้ขอแค่ว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณชอบคุณทำแล้วคุณสบายใจคุณสนุกไม่เป็นอันตรายกับตัวคุณเองเนี่ย
อืม
คุณทำอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็เมื่อคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบคุณสนใจเนี่ยความมั่นใจ ค่ะในการใช้ชีวิตการรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ความภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันเข้ามา
อืม
งั้นในช่วงชีวิตของเราที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็จะมีความสุขกับในทุกๆวันกับกิจกรรมที่เราเลือกทำ
โคชแจ๋มโคชแจ๋ม เขานั้นเจ๋งจริงๆ เป็นจิตอาสา เป็นจิตอาสา นักกีฬาว่ายน้ำของทุกวัย พานักกีฬาสูงวัย
เขาฝันจะไป World เงี้ย เราดีใจกับเขาไงเราบอกเฮ้ยไปไหมเพราะว่าการที่ไป World คุณไม่ได้ไปง่ายๆหรอกแต่เราจะผลักดันให้คุณไป เขาบอกโอเคนั้นเขาไปอย่างแซมเนี่ยเขามาจากอเมริกา แล้วฝีมือระดับเขาก็ยังไม่ได้เก่งมากแต่เราก็จัดให้เขาลงทีมเพื่อให้เขาได้ผ่านแมตช์ที่สำคัญเขาภาคภูมิใจในตัวเขาไง อายุเขา70ไงแล้วเขาก็เริ่มมีชีวิตแล้วเขามีความรู้สึกเขาสนุกกับเราแล้วเขาได้ไปแล้วเราก็ ผลักดันให้เขา ยืนอยู่ในจุดความภาคภูมิใจของเขาได้ไง
ถึงจะมีเงินทองกองเท่าภูเขา
เขาเก่งด้วยตัวของเขาเองอะเพียงแต่ว่าเราจับจุดของเขามาว่าเราต้องแก้ไขอันนั้นค่ะถ้าถามว่าเราภูมิใจในตัวเราไหมเราภูมิใจที่เรามองปัญหาเขาออกถ้าเรามองปัญหาเขาไม่ออกเราก็แก้เขาไม่ได้แต่นี่เราดีใจที่เฮ้ยเรามาลองมองปัญหาเขาออกนะว่าเขาจะว่ายังไง
เขานั้นเจ๋งจริงๆ เป็นจิตอาสา เป็นจิตอาสา นักกีฬาว่ายน้ำทุกวัย
ทุกอย่างเนี่ยเราทุ่มเทให้หมดแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอให้เขาเพื่อให้เขาดูการพัฒนาการของเขาว่าเป็นยังไง เห็นเขามีการพัฒนาคนอื่นเขามีความสุขคนอื่นเขาเก่งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราดีใจละ
เป็นโค้ชแจ๋ม ที่แจ่มจริงๆ จริงๆ โค้ชแจ๋ม